แล้วเมื่อคืนเขามาบังคับให้หนูเซ็นสัญญา ซึ่ง หนูก็หนูก็ยังถามเขาว่าหนูอะอยู่ในความดูแลของบอส แบบเนี้ยบอสเขาน่าจะไม่โอเค เพราะว่าอยู่ดีๆอะไปเพิ่มเหมือนแบบเพราะหนูไม่รู้มาก่อนเลยว่าไอ้ห้าไอ้เงินไอ้เงินหนึ่งแสนมันคือการจ้างห้าไลฟ์เพราะวันที่เขาให้หนูไม่ได้มีการบอกหรือกล่าวหรือบอกอะไรหนูเลยสักคำเกี่ยวกับการว่าจ้างงานล่วงหน้า
ต้องบอกว่าทางด้านของบอสณวัฒน์ค่ะออกมาเปิดคลิปน้องแมงปอเนี่ยถูกบังคับให้เซ็นสัญญาให้เงินมาเลย หนึ่งแสน บาทแต่ก็ไม่ได้บอกตอนแรกว่าเป็นเงินอะไรนะคะน้องก็เลยคิดว่าเป็นเงินพิเศษปรากฏว่าสุดท้ายไม่ใช่ค่ะกลายเป็นเรื่องราวที่โอ้โหต้องบอกว่ามันมาอีกแล้วค่ะเพราะว่าทางด้านของบอสณวัฒน์เนี่ยออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ณวัฒน์ อิสรไกรศีลบอกว่าฟังแมงปอหน่อยนะเมื่อคืนเนี่ยถูกบังคับให้เซ็นสัญญาซึ่งเรื่องราวนี้ค่ะพอน้องเริ่มมีชื่อเสียงหลายๆคนก็ต้องการตัวให้น้องไปไลฟ์สดต่างๆนานาโดยเพจเจ๊มอยร้อยแปด วี หนึ่งได้มีการสรุปใจความสั้นๆค่ะคือบอสณวัฒน์เนี่ยเขาก็โพสต์ข้อความอย่างที่บอกนะคะบอกว่าฟังน้องปอหน่อยน้องเนี่ยถูกบังคับให้เซ็นแมงปอกับพู่กันรับงานให้ไปไลฟ์สดที่คลินิกแม่จุดๆเมื่อวันศุกร์หลังจบงานแม่จุดๆให้เงินคนละ หนึ่งแสน บาทโดยที่ไม่ได้บอกว่าเงินนั้นเป็นเงินอะไรงานแม่จุดๆให้เงินคนละ หนึ่งแสน บาทโดยที่ไม่ได้บอกว่าเงินนั้นเป็นเงินอะไรแม่จุดๆเนี่ยให้เซ็นสัญญาในสัญญาระบุว่าหนูรับเงินมา หนึ่งแสน บาทจะต้องมีการไปไลฟ์สดกับเขาเนี่ยห้าครั้งด้วยกันซึ่งวันที่เขาให้เงินมาเนี่ยเขาไม่ได้มีการแจ้งเพราะถ้าหนูรู้ว่ามันเป็นการจ้างงานล่วงหน้าหนูก็จะไม่รับเงินเขาบังคับให้หนูเซ็นสัญญาแล้วหนูก็บอกว่าหนูเนี่ยตอนนี้คืออยู่ในความดูแลของบอสณวัฒน์บอสน่าจะไม่โอเคกับเรื่องนี้ซึ่งแน่นอนว่าน้องก็ออกมาพูดได้ฟังตอนนี้น้องอยู่ในการดูแลของบอสใช่ไหมคะหากย้อนกลับไปถึงคำพูดพี่หนุ่มกรรชัยเคยบอกน้องพู่กันค่ะบอกว่าคุณเข้ามาสู่วงการนี้แล้วเนี่ยก็ต้องบอกเหมือนเหมือนก็ต้องแบบแบกรับให้ไหวใช้ชีวิตให้เป็นไอ้ผู้ไม่ใช่เป็นน้องผู้จำคำพี่ไว้นะผู้ของฟรีมันไม่มีในโลกอันนี้คือเรื่องจริงเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ หนูจะมาละ อยากหนูจะมาเล่าระบายความรู้สึก สิ่งที่เกิดขึ้นกับหนูให้ทุกคนฟัง คือวันศุกร์ที่แล้วหนูกับพู่กันอะรับงานแล้วก็ เป็นไรเป็นงานของแม่เฟิร์นให้ไปไลฟ์ที่คลินิกกังนัม ซึ่งหนูอะ พอเสร็จงานอะแม่เฟิร์นก็ให้เงินหนู กับพู่กันคนละหนึ่งแสนบาท โดยที่ไม่ได้แจ้งว่าเงินตรงนั้นคือคือเงินอะไรก็คือเขา เขาก็เหมือนแบบ ให้หนูก็คิดว่าเขาให้ให้พิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเหมือนแบบที่หนูทำยอดขายได้ เขาก็เลยให้หนูมาหนึ่งแสน แบบเพิ่มพิเศษจากค่าตัว แล้วพอมาเมื่อคืนหนูมาถ่ายรายการของพี่มดดำ ซึ่งเป็นเป็นงานของของแม่เฟิร์น แม่เฟิร์นก็ ให้ให้หนูกับพู่กันอะ เซ็นสัญญา เป็นใส่ในสัญญาก็คือระบุว่าหนูอะรับเงินมาหนึ่งแสน ต้องไปไลฟ์กับเขาอะ ต้องไปไลฟ์กับเขาอะ ห้าครั้งให้ครบหนึ่งแสน ตามเรทค่าตัวของหนูขั้นตะอันเก่า แล้วทีนี้ หนูก็เลยถามเขาว่าวันนั้นอะเขาไม่ได้แจ้งหนูตอนที่หนูรับเงินอะเพราะถ้าวันนั้นอะ หนูรู้ว่าเงินเงินหนึ่งแสนเป็นเงินการเป็นการจ้างงานล่วงหน้า หนูก็จะไม่รับ แล้วก็ หนูอะคิดว่ามันคือรางวัลที่หนูขายของได้ เพราะว่าเวลาปกติแล้ว เวลาหนูไปไลฟ์บางที่หลาย ๆ ที่ที่หนูขายของได้เขาก็จะมีของขวัญให้หนู หนูก็เลยคิดว่า ไอ้ตรงเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่าจ้างล่วงหน้า หนูคิดว่าเป็นเงินกันทั้งคู่ ทั้งพู่กันแล้วก็หนู ก็เลยรับเงินมา แล้วเมื่อคืนเขามาบังคับให้หนูเซ็นสัญญา ซึ่ง หนูก็หนูก็ยังถามเขาว่าหนูอะอยู่ในความดูแลของบอส แบบเนี้ยบอสเขาน่าจะไม่โอเค เพราะว่าอยู่ดีๆอะไปเพิ่มเหมือนแบบเพราะหนูไม่รู้มาก่อนเลยว่าไอ้ห้าไอ้เงิน ไอ้เงินหนึ่งแสนมันคือการจ้างห้าไลฟ์เพราะวันที่เขาให้หนูไม่ได้มีการบอกหรือกล่าว หรือบอกอะไรหนูเลยสักคำเกี่ยวกับการว่างจ้างงานล่วงหน้า หนูก็เลยรับเงิน เพราะว่าหนูคิดว่าตรงนั้นอะคือเงินรางวัลพิเศษที่เขาให้หนู แล้วเมื่อคืนอะ เขาก็บอกว่าเขาอะคุยกับบอสเรียบร้อยแล้ว หนูก็เลย หนูก็เลยต้องจำยอมที่จะเซ็นสัญญาตรงนั้น เพราะว่าเขาไม่ให้หนูคืนเงิน หนูรับเงินเขามาแล้ว แล้วเมื่อเช้าบอสก็โทรมาหาหนู แล้วก็ ถามหนูว่าทำไมอยู่ดีๆตารางงานเพิ่ม แล้วหนูก็เลยเล่าให้เขาฟัง เขาก็บอกว่า เขาว่าไม่รู้เรื่องเลย ว่าว่าเขาไม่ได้คุยกับใครเลยก่อนหน้านี้ เรื่องเรื่องของเรื่องที่เกิดขึ้น หนูก็เลย หนูก็เลยตกใจแล้วก็ อยากจะมาเล่า
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ